เรื่องราวดีๆกันต่อนะคะทางด้านของ โลตัส กับ True ค่ะ เปิดตัวโซนนวัตกรรมโซลูชันอัจฉริยะนะคะ Smart Living Tech แห่งแรกในไทยค่ะ ภายในแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ ในยุค ห้าจี ตอบโจทย์ลูกค้ายุคใหม่ค่ะที่มีความต้องการนะคะ ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย สภาพแวดล้อมที่จะดีต่อสุขภาพของเรานะคะ พร้อมให้ลูกค้าทดลองค่ะ และสัมผัสความไฮเทคได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่โลตัสสาขาสุขุมวิท ห้าสิบ ค่ะ
นายเจมส์ พาโดแวนผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการพาณิชย์สินค้าอุปโภคโลตัส พร้อมด้วยนายเอกราช ปัญจวีนิน กรรมการผู้จัดการธุรกิจดิจิทัลโซลูชัน บริษัททรูดิจิทัลกรุ๊ปจำกัด ร่วมกันเปิดโซน Smart Living Tech แห่งแรกในไทย ภายในแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า ณ โลตัสสาขาสุขุมวิท ห้าสิบ โดยจำลองการอยู่อาศัยแบบอัจฉริยะด้วยอุปกรณ์ ไอ โอ ที ให้ลูกค้าสามารถทดลองและสัมผัสความไฮเทคได้ด้วยตัวเอง ตอบโจทย์ลูกค้ายุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายและความปลอดภัย นายเจมส์ พาโดแวนผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการพาณิชย์สินค้าอุปโภคโลตัสกล่าวว่าโลตัสมุ่งมั่นที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสผ่านการส่งมอบสินค้าคุณภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึง และประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ดีเยี่ยมทุกที่ทุกเวลาสำหรับความร่วมมือกับ True ในการเปิดโซน Smart Living Tech ที่สาขาสุขุมวิท ห้าสิบ คาดว่าจะช่วยยกระดับประสบการณ์การซื้อสินค้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าของโลตัสให้ตอบโจทย์ลูกค้าในยุค ห้าจี ได้ดียิ่งกว่าเดิมเพราะลูกค้าในยุคปัจจุบันต้องการใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายปลอดภัยและมีสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพ บ้านและที่อาศัยจึงจำเป็นที่จะต้องสามารถตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้นวัตกรรม ไอ โอ ที และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกเชื่อมต่ออย่างอัจฉริยะจะช่วยให้ลูกค้าสามารถควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านได้ผ่านโทรศัพท์มือถือส่วน Smart Living Tech ยังมีจุดเด่นอยู่ที่การจำลองการอยู่อาศัยแบบอัจฉริยะให้ลูกค้าสามารถสัมผัสและทดลองใช้อุปกรณ์ต่างๆได้จริงโดยมีผู้เชี่ยวชาญจาก True ให้คำแนะนำ
So this is the first Smart Living Tech Zone we've created here at Sukhumvit fifty Lotus Branch. Um, allow the customers to come here and experience the products and try them out for themselves, and allow them to create us their own home to be a smart living space with the added safety, added convenience, and the saving and efficiency they bring.
ทั้งนี้การเปิดตัวสาขานำร่องแห่งแรกที่โลตัสสุขุมวิท ห้าสิบ และมีแผนการที่จะขยายไปสู่สาขาอื่นเพื่อยกระดับประสบการณ์การซื้อสินค้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าในโลตัสให้มีความสนุกและ smart ยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ Smart Living Tech นะคะ อย่าลืมไปทดลองกันดูนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการ